คลิปนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวเจ้า Casio F เก้าสิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ เป็นนาฬิกาดิจิตอลที่ราคาประหยัดสุดๆเลยจาก Casio มีฟังก์ชันการแจ้งเตือนเป็นชั่วโมง บอกวันที่บอกวันในอาทิตย์ บอกเวลาจับเวลาก็เป็นนาฬิกาที่ประหยัดสุดๆจาก Casio นะสำหรับคนที่ต้องการความเรียบง่ายนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย บาทเท่านั้นนะฮะ ตรงนี้ผมได้มาจากลูลาน่ามันมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่รวมส่งอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวเนี้ยเขาขายมา สิบยี่สิบ ปีแล้วล่ะ แต่รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นตัวอัปเดตใหม่นะครับ การจัดส่งเนี่ยรวดเร็ว packing มาให้ดีมากๆนะฮะ ข้อดีก็คือความเบาของตัวนาฬิกา แล้วก็ฟังก์ชันที่มันค่อนข้างที่จะครบแกะออกมาก็มีตัวเรือนอย่างเดียวเลย เริ่มแรกดูที่วัสดุนะครับ ก็สายเป็นยางเนาะ แล้วก็ตัวที่ล็อกตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับตัวเรือนทั้งหมดเนี่ยเป็นพลาสติกเรซินแหละ เขาบอกเป็นเรซิน แล้วก็ที่ด้านหลังแผงเป็นอลูมิเนียม มีชื่อรุ่น แล้วก็คุณสมบัติต่างๆนะครับ ตัวนี้ made in China แบตเตอรี่เนี่ยเขาเคลมมาว่าอยู่ได้ถึง เจ็ด ปีด้วยกัน ปุ่มควบคุมมีอยู่ สาม ปุ่มนะครับ จะไม่เหมือนพวกรุ่นถัดไปที่เป็น G-Shock มันจะมี สี่ ปุ่ม แล้วก็สามารถเปลี่ยนกรอบเปลี่ยนอะไรได้ตัวนี้เบสิกเลย ในด้านของสีเนี่ยที่เราดูในเว็บไซต์นะครับ สีน้ำเงินมันอาจจะดูจ้าไปดูไม่ค่อยสวยนะ แต่ว่าตัวจริงเนี่ยพอสั่งมาแล้วเนี่ยสีมันค่อนข้างกลืนกับสายดีมากนะครับ ดูดีทีเดียวแหละ ทีแรกตอนสั่งซื้อเนี่ยผมก็กังวลอยู่ว่าเอ้ยสีน้ำเงินในภาพมันแปลดไปสักหน่อยนึง อันนี้นะครับตัวหน้าจอก็จะมีบอก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ แล้วก็เวลาวินาที ตัวไฟเป็นไฟ แอล อี ดี ที่ส่องสว่างจากด้านข้างนะครับ ปุ่มถัดมาเป็นปุ่มโหมด เราสามารถกดตรงนี้ตั้ง alarm ก็ stopwatch แล้วก็กลับมาที่โหมดธรรมดาเออรุ่นนี้ไม่มีปีนะครับ ก็คือเราต้องตั้งเอาเองนะว่าเป็นวันจันทร์วันอังคารแล้วก็เลขวันนะครับ แล้วก็เดือนกุมภาเนี่ยเขาจะเซตมาให้ที่ ยี่สิบแปด วัน เพราะฉะนั้นปีไหนที่กุมภามี ยี่สิบเจ็ด วัน เราต้องเข้ามาปรับตั้งเองนะ ไม่ได้มีปฏิทินร้อยปีเหมือนรุ่นใหญ่ๆรุ่นอื่น การตั้งค่าเวลาระบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ เอ เอ็ม พี เอ็ม เนี่ยเราสามารถกดได้ที่ปุ่มขวาล่างตอนที่หน้าจออยู่ที่โหมดปกติแบบนี้นะครับ โดยที่หน้าจอเนี่ยจะแสดงแต่ พี เอ็ม นะ ถ้าเกิด พี เอ็ม ไม่ขึ้นมาคือ เอ เอ็ม นะครับ แล้วก็ระบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยจะแสดงเป็นระบบ ยี่สิบสี่ เอช อยู่ด้านบนตัวเลข ส่วนการปลุกเราสามารถเลือกตั้งค่าการแจ้งเตือนทุกชั่วโมง แล้วก็ตั้งเวลาปลุกได้ โดยโหมดการปลุกเนี่ยเราสามารถมาที่หน้า เอ แอล Alarm นะครับ กดโหมดหนึ่งที แล้วก็เลือกที่ปุ่มขวาล่างจะเป็นการเลือกโหมด โดยที่ขีดเยอะๆแบบนี้คือ Alarm ธรรมดานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นขึ้นรูประฆัง จะเป็นการแจ้งเตือนทุกชั่วโมง ถ้าเรากดอีกทีหนึ่งก็คือจะแจ้งเตือนทุกชั่วโมงแล้วก็ปลุกไปพร้อมๆกัน ในส่วนของการตั้งเวลาปลุกพอเราอยู่ที่หน้าปลุกแบบนี้แล้วให้เรากดปุ่มไลท์ด้านบนนะครับ ก็ตั้งเวลาได้วันละหนึ่งรอบเป็นระบบชั่วโมงแล้วก็นาทีกดเปลี่ยนได้ที่ด้านขวา หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วสามารถกดปุ่มโหมดเพื่อ cycle กลับไปที่หน้าเวลาปกตินะครับ ส่วนการตั้งเวลาทั่วไปสามารถกดไปที่ปุ่มโหมด สาม ครั้งจะมาอยู่ที่เข็มวินาทีกระพริบแบบนี้นะครับ เราสามารถใช้ปุ่มไลท์เนี่ยไปตั้งค่าต่างๆได้ แล้วก็ใช้ปุ่มขวาล่างในการเปลี่ยนค่านั่นเอง พอตั้งค่าหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วกดปุ่มโหมดอีกครั้งหนึ่งกลับมาที่หน้าจอปกติ ส่วนท่านที่สั่งมาแล้วไม่ใช่ร้านมอต้องการเช็คว่าเป็นของแท้ เราสามารถกดได้ที่ปุ่มล่างขวานะครับ เพื่อตรวจเช็คนะ กดค้างเอาไว้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วินาทีนะครับ ถ้าของแท้เนี่ยที่หน้าจอจะขึ้นว่า Casio ขึ้นมาแบบนี้ ในส่วนของการสวมใส่เออดูนาฬิกามีน้ำหนักเบามากๆนะครับ ผมลองใส่ดูเบาสบายดีมาก ถือว่าคุ้มค่านะครับ ได้ Casio ของแท้ราคาไม่ถึง สี่ร้อย บาทรวมส่งนะ ตัวนี้ถ้าสนใจสั่งซื้อกันก็ลองไปดูกันได้ที่ลิงก์ใน description ด้านล่างนะครับ คลิปนี้ผมผ่องธนรัตน์พงษ์คณะเจริญกับ PGS OON ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะฮะ คลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ